14 ตุลารานรำไห้ พระแม่ไทยเสด็จสู่สวงสวรรค์ทสถิตในใจไทยนิรันดร์ใจรำพันประนบกราบพระพันปี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและสมาชิก สมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เชียงใหม่
โตโยต้าเชียงใหม่เราให้บริการด้านการขายรถยนต์ใหม่ พร้อมทั้งศูนย์บริการมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีแบบครบวงจร
ขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์ทอดณวัดปางเติมตำบลแม่สาบอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคม 2569 เวลา 9 นาฬิกา ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญโทร 093-074-6044 เจ้าอาวาสวัดปางเติม และวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2569 พบกับศิลปินชื่อดังมากมายที่ตลาดภูดอยหนองจอมเวลาเที่ยงวันเป็นต้นไป พบกับคนึงเสียงหวานเปียกน้ำหวานจูขี้เมี่ยงกับน้องปุยฝ้ายและเอกพลมนตรการเจ้าของเสียงเพลงนายร้อยหน้าลิฟขอบคุณผู้สนับสนุนสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เชียงใหม่บริษัทหยกอินเตอร์เทคจำกัดร้านโจ๊กสีพิงตลาดต้นพยอมร้านอีสาน 100% หนองฮ่อร้านตำมั่วหลังมอแม่โจ้โดยเจ๊มนและตลาดภูดอยหนองจอมโดยเจ๊พา พบกันวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันเป็นต้นไปณตลาดภูดอยหนองจอม
เจนเชื่อมใจ รู้เท่าทัน ป้องกันบอกต่อ วันนี้เสนอตอนคำเก่าคำใหม่
ยายวันนี้หนูสอบได้คะแนนเต็มเลย สุดปังอะ
หืม ปังอะไรล่ะลูก ระเบิดเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ระเบิดจ้า ปังแปลว่าดีมาก เหมือนเลิศอะแบบที่ยายเคยพูดตอนดูลิเกไง
คำพูดต่างวัยบางทีก็เหมือนคนละโลก แต่พอเปิดใจฟังกันก็เชื่อมใจได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะสุดปังหรือสุดเลิศความหมายที่แท้จริงคือ เราอยากแบ่งปันความภูมิใจให้คนที่รักที่สุดฟังค่ะ
เพราะการสื่อสารระหว่างวัยเริ่มง่ายๆ แค่เราตั้งใจฟัง และไม่ตัดสินกันด้วยคำพูดที่ไม่คุ้นหู รู้เท่าทัน ฟังกันให้เข้าใจ ป้องกันภัยได้ทุกวัย และบอกต่อไปให้ถึงหัวใจทุกเจน โครงการเจนเชื่อมใจ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เชียงใหม่ ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดพะเยา มูลนิธิพะเยาเพื่อการพัฒนา
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัย ทุมฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลฐานิตผลิตรายการโดยสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เชียงใหม่
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านรายงานตัวกับรายการเล่าข่าวเช้านี้เจ้าในวันนี้วันการ13มกราคม2569เจ้า ได้ <laughs> น้องบ่าวจะบอกว่าพี่จุ้งกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว <laughs> เหลือถูกหวยก็เนอะก็ได้ฟังเจ้าอ่ะขอบพระคุณนักๆเจ้าม่วนงานสารกันไปยามเจ้าจี้ดีตาจะอี 7:30 นเป็นต้นไปคู่วันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการเล่าข่าวเจ้านี้เจ้าสนับสนุนหลักโดยโตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์เนาะขอบพระคุณจากผู้อำนวยการสถานีร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายและเกาะแม่ฮ่องสอนก่อนอื่นเจ้าเดี๋ยวจุ้งส่งอินโฟกราฟิกให้น้องบ่าวก่อนเลยเนาะเพราะว่าสัญญาเอาไว้ว่านะเจ้าเดี๋ยวจะขึ้น <laughs> ขึ้นในเรื่องราวของ พิกัดพื้นที่แล้วก็เปิ้นว่าอย่างจะรายละเอียดต่างๆสำพองสำเตือนนี้แบบจุงเอิญกะกำปากบัดไดเดียวบัดตันหูเนื้อหูคิงนะเจ้าในระหว่างนี้เฮาก็จะซึ่งสังนึงนางกันกับ เซาหาลายน้องบ่าวก่อนเอาไปละในช่วงของข่าวสารบริการก็เดี๋ยวจะแจ้งเอิญฮือโอ้โหวันนี้คึกคักขนาดนักเลยเจ้าสำหรับช่องทางการไลฟ์พอแอ้ค่ะแม่กอยว่าอันกล้องมาแล้วเนอนะเจ้าวันนี้ก็เลยคึกคักเนาะขออนุญาตตักเอิญกันก่อนเลยนะเจ้าตั้งเก้ากันตีคุณอามอมรเทพนะเจ้าอันนี้ปุ๊ดโต FC แฟนคลับฟังมาจากกรุงเทพมหานครอากาศเป็นยังไงพ้องเจ้าคุณอามแจ้งเอิญไปจุงแบบสดๆกันได้เลยนะเจ้าตักเอิญพี่เชาเอื้องกันตัวอันนี้ก็เช็คสัญญาณของจุงตลอดเลยนะเจ้าเสียงบัดท่าไฟบะหมี่ จอบ่ออกนะเจ้า ปี้ช่องเอิ้นก็จะเอิ้นหื้อเนาะ ขอบพระคุณเจ้า สวัสดีคุณอาม สวัสดีปี้จุ้งครับผม กรุงเทพฯ อยู่ตี้ 20 องศา ปะโธ่ หนาวขนาดนักละเน่อ นี่ก่ำลังจะบอกว่าตังเพขอขิงหน่อย นี่ ตังเพ 14 องศา <laughs> มอกม่วนมอกงัน ตังกรุงเทพฯเปิ้นบอกว่าประมาณแบบ 18 19 20 นี่บ่ไหวแล้วเน่อนะ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นมาแอ่วตังภาคเหนือบ้านเฮานะเจ้า อ่ะ จากจอมตองตั๋วตึงหมู่ 2 บ้านหลวงก็มาแล้วตวยเหมือนกั๋น ขอบพระคุณนักๆ กั๋นเลยเจ้า เสียงชัดภาพชัดเนาะนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮามาแม่กอยกั๋นเลย ในห้องข่าวชมรมสำหรับวันนี้ก็คึกคักสนั่นปั่นปื๊นเหมือนกั๋น 89.25 วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอดรายงานตั๋วแล้ว ขอบพระคุณดีเจปี้ออตี้ แจ้งเอิ้นเช็คสัญญาณหื้อจุ้งมาโดยตลอดนะเจ้า มดดำมดแดงต๋ายในถ้วยน้ำอ้อย บ่หันมันลอยในถ้วยน้ำพริก เออ แม่นมันละ ถ้าถ้วยน้ำพริกนี่มันก็จะหยอบแหยบลงหั้น เพราะว่าพริกนี่ถ้าเวลามันเผ็ดมันก็คิวเหมือนกั๋นเนาะ เพราะฉะนั้นมดดำมดแดงก็ต๋ายในถ้วยน้ำอ้อย มันก็ลอยม่องล่องขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ นั่นหมายความว่าเวลาน้ำพริกอะ มันอะหยังตี้มันแบบมันเผ็ดมันฮ้อน บ่ม่วนบ่งันก็บ่มีใผใค่อยู่ตวยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหวานน้ำอ้อยนะเจ้า โอ้ย มันอยู่แต่ละมันก็ม่วนงันสันเล้าไป และในที่สุดแล้วนะเจ้า มันก็ยอมต๋ายเปื้อน้ำต๋าลน้ำอ้อยนะเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า อ้าว เปรียบได้กับอะหยังกับชีวิต อันนี้ฝากไว้หื้อกึ๊ด เพราะจุ้งก็ก่ำลังกึ๊ดตวยอยู่นะเจ้า ขอบคุณลุงหนานเตจานักๆ กั๋นเลยเนอะ 94.75 ฮอดฮับสัญญาณแล้วนะเจ้า ขอบพระคุณนักๆ ขออนุญาตไหว้ย่อขอบพระคุณก่อนนะเจ้า อ้าวละ คึกคัก 7 โมง 38 นาที สภาพอากาศเป๋นอย่างใดกั๋นพ่องนะเจ้า เฮาไปตังส่วนกลางกั๋นก่อนเนาะ เปิ้นบอกว่าพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงไปหน้าสำหรับวันนี้นะเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเอิ้นว่าประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะเจ้า ทีนี้ด้วยความที่อุณหภูมิสูงขึ้นเหมยก็เลยนัก เมื่อใดตี้เหมยนักมันบ่ใค่หนาวเต้าใด ก็เพราะเมื่อใดบดๆ มืดๆ อะจืดอะจืด บ่เป่งว่าว่า นี่ปะโธ่หนาวสั่นก๊อบๆ นะเจ้า แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบนนะเจ้า ส่วนตังใต้นั้นเนี่ย เปิ้นบอกว่าจะมีอากาศเย็นๆ ในต๋อนเมื่อเจ๊าเด้อนะเจ้า และก็บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแฮงตี้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ภาคใต้มีกำลังอ่อนลงไปละนะเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังคงใส่ใจ๋ฮักษาสุขภาพกั๋นอยู่นะเจ้า ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้เปิ้นบอกว่าประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างหนัก แล้วก็มีแนวโน้มการสะสมหนักขึ้น เนื่องจากว่าการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ตี้บ่ใค่ท่าสักเต้าใดนะเจ้า นี่คือข้อมูลจากตางส่วนกลางเนาะ มาถึงภาคเหนือของเฮากั๋นพ่องเจ้า เปิ้นบอกว่าวันนี้วันตี้ 13 ยาวจีบจ๋นเถิงวันหวยออก จะมีอากาศเย็นถึงหนาว แล้วก็มีเหมยในต๋อนเมื่อเจ๊านะเจ้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะเจ้า คุณผู้ฟังประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสเนาะ แล้วก็จะมีฝนอ่อยสักเล็กสักน้อยนะเจ้า ในช่วงวันตี้ 15 16 วันผัดวันศุกร์กั๋นตวย เอาแม่กอยว่าฝนจะอ่อยตั๊ดใดนะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 12 ถึง 18 องศาเซลเซียสนะเจ้า เฉลี่ยสูงสุด 25 ถึง 32 องศา บริเวณยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 5-11 องศา ลมตะวันออกความไวลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเอิ้นมาว่า PM 2.5 นักหนาป่าป้านนะเจ้าคือการระบายอากาศบ่ค่ายท่าสักเท่าใดเนาะถามคุณอาร์มก่อนตังกรุงเทพมหานครควันกุควันกุ้มก็เจ้าคือ PM 2.5 ค่อนข้างนักหมายว่ามีการแจ้งเอิ้นว่าหา work from home บ่นะเจ้าก็คือตะวันแล้วก็วันนี้เพราะฉะนั้นคุณอามไปเนี่ยการตั้งนอกตั้งป้างนี่ต้องสวมใส่แบบ N95 กันเลยเนาะอ้าวตักเอิ้นไปตังไอเจษดาสวัสดีครับพี่จุ้งจากถนนมหิดลครับผมนี่ตำมูนี้อยู่ใกล้กินหิมกันขอบคุณเจ้าคุณอามบอกว่าภาพเสียงชัดเจนครับพี่จุ้งจานะเจ้า ตักเอิ้นไปตังดีเจนกรข้าวง่ายมาแล้วยังมาก่อนนกรสักประมาณ10 นาทีละ <laughs> ม่วนงานเสร็จแล้วก้อยขับรถมาแยกกันนะเจ้าด้วยความห่วงใยแบบนักๆกันเลยเนอะโอ้โทวันนี้ยังคึกเปิ้งใจข่าวกำเมืองแชร์ต่อได้เลยนะเจ้าติดตามกันตึงวันจันทร์ถึงศุกร์กันเลยช่วงเวลา 7:00 นเป็นต้นไปแล้วก็จะมีการไลฟ์ในช่วงวันจันทร์วันกาลนะเจ้า มาตั้งเอิญตั้งไก่กันพ้องคุณผู้ฟังเจ้า มีการก่อติดสถานการณ์สำหรับ5ชีวิตนะเจ้าที่ปะในกล่องฟอนเนาะคุณผู้ฟังเจ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าคืออุบัติเหตุเนาะบ่าเชื่อมโยงกันกับเงื่อนงำอื่นๆซึ่งก็มีการติดตามกันก็แบบนักหนาปะป้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีนี้ล่าสุดนะเจ้าความคืบหน้าเนาะกรณีไฟไหม้บ้าน2ชั้นในพื้นที่ป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อค่ำคืนของวันผัดแล้วนะเจ้า8 มกราคมแล้วก็สร้างความสลดใจให้กันกับครอบครัวแล้วก็เปื้อนบ้านที่อยู่ตามใกล้ตามหิมเนาะโดยเหตุเพลิงไหม้เนี่ยยังให้คนในบ้านนะเจ้าตึงครอบครัวเลยคุณผู้ฟังเจ้า5รายตัวกันและก็หนึ่งในจำนวนนี้เป็นละอ่อนแฝดอายุเพียงแค่5ขวบต่ออันนะเจ้ายังให้ครอบครัว ผู้สูญเสียก็เกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยมันมีอะหยังนักไปเหรอนี่ก่อไอ้เนาะและสุตวานี้พลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์นะเจ้าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ว่าผลการชันสูตรจากแผนกนิติเวชโรงยามหาราชนครเชียงใหม่เบื้องต้นก็ปาว่าตึงหมดเนี่ยเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะเจ้าในปอดก็ปะกันกับเขม่าวควันแล้วก็บะปะสารพิษในร่างกายเนอะตอนนี้ก็ท่ากอยผลการรายงานอย่างเป็นทางการจากทางแพทย์นะเจ้าส่วนประเด็นที่เปิ้ลบอกว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางก็หรืออะหยังก็นะเจ้ามีเหตุจูงใจในครอบครัวก่ออย่างก่อเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมินเซินแล้วก็เปิ้ลก็บอกว่ามันจบไปเมินละบ่มีการเชื่อมโยงอะหยังเกี่ยวกับไฟไหม้แน่นอนนะเจ้าและ ขณะที่ไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้น2จุดนะเจ้าในบ้านเนาะนั่นก็คือบริเวณห้องรับแขกของบ้าน2ชั้นแล้วก็ภายในบ้านทรงไทยที่อยู่แหม่กันทีนี้จากกายภาพและเปิ้ลก็บอกว่าการลุกลามของควันนะคุณผู้ฟังเจ้าอันนี้ก็อยู่ในประเด็นที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะลักษณะเหมือนถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าบัดแต้บอกว่าเนี่ยอาจจะบัดได้ถูกว่าไฟลวกไฟอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้แต่มันเกิดจากการที่เราสมัครควันแล้วก็สลบเหมือดไปนั่นนะคุณผู้ฟังเจ้ามันก็เลยเกิดเหตุว่าพอ เถิงต๋าว่าฟื้นคิงมา ก็จะบ่สามารถจะปาตั๋วเก่า หรือว่าครองสติในก๋านตี้จะนำปาตั๋วเก่าออกมาจากเหตุเภทภัยดังกล่าวได้ เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็มีก๋านชี้แจงแจ้งเอิ้นกั๋นมาแล้ว จุ้งก็เลยแจ้งเอิ้นต่อนะเจ้า ขอบคุณสำหรับกู้อันปันอย่างตี้เยียะเฮาได้แบบ อ๋อ มันเคลียร์ชัดเจนแล้วว่าหลักฐานมันเป๋นจาอี้เนาะ คุณผู้ฟังเนาะ ขอแสดงความเสียใจกั๋นกับครอบครัวกั๋นตวยนะเจ้า กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดได้ 500,000 กว่าเม็ด ปะโถ ธัมโมสังโฆ อันนี้ก็ โอ้ นักหนาปาป้านตึงมื้อตึงวันกั๋นเลย เจ้าหน้าตี้ของเฮาก็สุดยอดนะเจ้า รวบได้กำนี่แบบก๋องโคโลโคโคนกั๋นเลยเนาะ กองร้อยทหารม้าตี้ 4 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมืองเจ้า จัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการ ร่วมกั๋นกับชุดปฏิบัติการกองร้อยเคลื่อนที่เร็วกองกำลังผาเมืองเนี่ย ทำก๋านเฝ้าตรวจแล้วก็ป้องกั๋นสกัดกั้นก๋านกระทำความผิดนะเจ้า ต๋ามพระราชบัญญัติหื้อใจ๊ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนาะ บ้านวังลาว หมู่ 4 ตำบลเวียง อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงฮาย ปะกลุ่มบุคคลต้องสงสัย 8 ถึง 10 คนนะเจ้า เปอะกระสอบมาเนาะ เตียวมาต๋ามเส้นทางภูมิประเทศ ทางหน่วยเปิ้นเกยแสดงตั๋วขอทำก๋านกวดค้น แต่กลุ่มคนเปิ้นบ่อู้ตวยอะเจ้า คุณผู้ฟังเจ้า เนี่ยบอกหั้นบอกเปิ้นก็เปิดฉากยิงเลยทันที 5 นาทีผ่านไปเจ้า ผลก๋านปะทะฝ่ายเจ้าหน้าตี้เฮาปลอดภัย แต่กลุ่มบุคคลต้องสงสัยสวะไปได้ก็ล่นหนีฮู้ขี้เป๋นจ้อกั๋นไปแล้วเรียบร้อย อาศัยความชำนิชำนาญพื้นตี้หนีกั๋นไปได้ แต่อย่างน้อยแล้วเนี่ยนะเจ้า 500,000 เม็ดนี่คือรวบกั๋นเอาไว้ได้แล้วนะเจ้า แล้วก็ล่าสุดพลตรีสาธิต ไวยนนท์ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็ได้มอบหมายหื้อพันเอกธวัช อินกอง รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมืองก็เป๋นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังเดินทางเข้ากวดสอบของกลางยาเสพติดร่วมกั๋นกับหน่วยงานตี้เกี่ยวข้อง แล้วก็ชี้แจงข้อมูลหื้อกั๋นกับสื่อมวลชนได้ฮับทราบ แต่เมื่อ 1 ตุลาคมปี๋แล้วจ๋นพดบ่าเดี่ยว ตุลา พฤศจิกา ธันวา 3 เดือนป๋ายน้อย คุณผู้ฟังเจ้า สามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้แล้ว 166 เตื้อ รวบผู้ต้องหาได้แล้ว 176 คน ยึดยาบ้าได้กว่า 80,447,987 เม็ด เฮโรอีนแหมกิโลป๋าย ไอซ์แหม 1,500 กิโลป๋าย ฝิ่นแหมกิโลป๋าย คีตามีนแหม 200 กว่ากิโลนะเจ้า ก๋านปะทะกับกลุ่มขบวนการเกิดขึ้นถึง 25 เตื้อ และก็กลุ่มขบวนการเสียชีวิต 13 ราย ซึ่งหากยาเสพติดตี้กวาดยึดดังกล่าวนี้ถูกลำเลียง คือหมายความว่าเฮาบ่ได้รวบของกลางเอาไว้ ของกลางนี้เข้าสู่ตังต่อในของประเทศ มันจะแปลเป๋นมูลค่านักกว่า 15,862,911,775 บาท เข้านับเลขบ่ถูก คุณผู้ฟังว่าแม่เป๋นเจ้าเป๋นนายเต๊อะ แต่ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะเจ้า ตี้สามารถรวบของกลางกั๋นเอาไว้ได้เด้อ โอ้ย นักหนาปะปานแต่ เอาละเจ้า นี่คือเรื่องราวขลึกตึกตักนะ ง้อยมาตังเพคุณอามบอกว่าแต่ครับที่กรุงเทพนี้ฝุ่นนักขนาดในช่วงนี้ก็ work from home กันไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสนะจ๊ะได้เกาะติดสถานการณ์อันนี้เรามีเปิ้นฮ้องว่ามีทีมข่าว <laughs> มีทีมข่าวอันแวดตะลุ่มบ้านนอกเหนือจากแวดตะลุ่มบ้านแล้วยังแบบแวดตะลุ่มประเทศกันตัวนะจ๊ะต้องขอบคุณคุณอาร์มที่แบบช่วยแจ้งเอิญเพราะว่าอยู่ในพื้นที่พอดีในกรุงเทพเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่ใจรักษาสุขภาพกันตัวขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้าอ้าวละมาต่อเนื่อง เปิ้นบอกว่าในช่วงนี้นี่ จุงได้บอกไปแล้วเรียบร้อยจัดนำปาข่าวจากต่างประเทศมาเอิ้นสู่คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะเจ้าอันนี้ก็มาจากหลากหลายเนาะคุณผู้ฟังจะบอกว่าจะเป็นเว็บไซต์จากไทยรัฐออนไลน์เนาะคุณผู้ฟังเนาะแล้วก็ยังจะมีข่าวคราวจาก BBC News ไทยนะเจ้าแล้วก็ยังจะมีอื่นๆแหมนักหนาป่าป้านว่ากันที่เรื่องนี้กันก่อนกับการปะทะกันนักหนาป่าป้านแล้วเปิ้นบอกว่านี่อย่างการประท้วงใหญ่ล่าสุดนะเจ้าในอิหร่านถึงบ่เหมือนเตื้อใดๆในประวัติศาสตร์ว่าถามอู้ถึงอิหร่านขึ้นมาแล้วบอกเฮากึดถึงแบบเหมือนในหนังอะเนาะคนผู้ฟังเจ้าคือมีการรบรากันตลอดเวลามีสงครามกันอยู่ตลอดเวลานะเจ้าผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ชุมนุมอิหร่านเปิ้นก็หันตัดกันว่าการชุมนุมประท้วงเพื่อต่อต้านรัฐบาลอิหร่านล่าสุดนะเจ้าได้ยกระดับไปสู่จุดที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ 47 ปีของสาธารณรัฐอิสลามตินนีต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมี คนตายไปแล้วเกือบเนาะๆแล้วประมาณปันคนแล้วเจ้าในเมื่อบ่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเนาะคุณผู้ฟังเจ้าแล้วก็การประท้วงเกิดขึ้นเป็นวงกว้างเนาะทีนี้ ทางการอิหร่านนะได้ให้คำมั่นว่าจะมีการตอบโต้ด้วยการโจมตีพันธมิตรและก็ผลประโยชน์ของอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง นายโดนัลด์ทรัมป์นี่นะไปผับไขว้เนาะคุณผู้ฟังเจ้าด้วยความที่เปิ้นเป็นประเทศมหาอำนาจเนาะแต่ก็มาตั้งเฮาบ้องนะเจ้าในเรื่องของ เหตุการณ์ข้อพิพาทนะเจ้าที่เกิดขึ้นระหว่างบ้านเฮากับกัมพูชาแล้วก็เนี่ย ล่าสุดก็ตอนเมื่อช่วงติดแล้วนะเจ้าก็มีการรวบผู้นำเวเนซุเอลาแล้วก็นี้ล่าสุดที่อิหร่านนะเจ้าอเมริกาก็เหมือนกับจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องราวดังกล่าวกันนี้ตัวซึ่งจุ้งบะอาจจะบอกหูข้อมูลแบบเลิกๆนะเจ้าแต่เอามาแตะๆให้คุณผู้ฟังได้หูว่าขบวนการประท้วงที่เกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่ของอิหร่านเนี่ยแล้วก็เป็นการประชุมเป็นการชุมนุมและก็เผยแพร่ไปยังเมืองน้อยๆนะเจ้าซึ่ง เกิดมาแล้วหลายเตือกับการประท้วงดังกล่าวแต่ทีนี้การประท้วงนี้มันจะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นจะได้แล้วมันจะไปสู่จุดจบจะได้นะเจ้าเราคงต้องแบบวอนขอว่าขอให้เปิ้นแบบยุติกันเหี่ยงโวยๆเนาะคิดถึงใจเปิ้นใจตัวนะเจ้าแล้วก็จุ้งก็บ่เคยคิดว่าอุ๊ยบ้านเราจะมีการแบบมีเหตุข้อพิพาทแต่ในสุดแล้วก็เกิดขึ้นนะเจ้ากับจังหวัดในแถบชายแดนประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากให้คู่อันปัญญางมันแบบเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะเจ้าเอ็นดูไผ่ฮุกก็และเด็กละอ่อนลูกหลานตันเต้านะเจ้าแล้วก็ประชาชนเปิ้นบอกฮู้อีโนอีเนบอกฮู้ขี้บอกฮู้ตดอย่างสักอย่างแต่ก็ต้องมา อยู่ในเรื่องราวดังกล่าวนี้นะเจ้าอันนี้ก็มาแตะๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเนาะอ้าวมาต่อกันที่จ๊างป่าที่อินเดียเจ้าปรากฏว่าปะทนยังสวกเปิ้นบอกว่าทำร้ายคนเสียชีวิตไปแล้วกว่า20 ศพคุณผู้ฟังแม่เป็นเจ้า9 วันเจ้าหน้าที่ยังรวบตัวบ่ได้เตื้อนะเจ้าแล้วก็ระดมกำลังกว่า100 นายแห่งซ้อตวยหานะเจ้าเปิ้นจะกวมตกมันจะอย่างไรก็กันอย่ามาสวกแต่สวกว่าเนาะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ามีจ๊างป่าตัวนึงนะเจ้าในรัฐ ชารขันนะทางภาคตะวันออกของประเทศอินเดียก่อเหตุเนี่ยให้คนตายไปแล้วก็ประมาณ20 ศพภายในระยะเวลาเพียงแค่9 วัน เอ้ย9 2 18 วันละ 2.5 ศพเป็นอย่างต่ำเลยเนาะคุณผู้ฟังเจ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ยัง ยับบ่ได้เตือ 1 ถึง 9 มกราคมที่ผ่านมาในเขตป่าชัยบาซาและเกาะโกหันนะเจ้าในเขตสิงห์ภูมิตะวันตกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของป่าไม้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียซึ่งเป็นป่าไม้สาละนะเจ้าแล้วก็การปะทะระหว่างคนกับช้างป่าเกิดขึ้นบอกว่าเกิดขึ้นมาเมินเซินหลายปีละเจ้าหน้าที่แล้วก็นักวิจัยระบุว่ามันมีการเชื่อมโยงกันกับการลดขนาดลงของพื้นที่ป่าหมายความว่าบ้านของช้างกีดลงไปก็ต้องฟังเจ้าเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยจะแบบเอ้ยถิ่นที่อยู่อาศัยมันถูกแบ่งแยกออกจากกันแล้วก็การเพิ่มขึ้นของกิจกรรมของคนที่แมะกันกับเส้นทางสัญจรของช้างเพราะฉะนั้นช้างก็บอกว่ามายุ่งกับบ้านฉันนี่อย่างคนก็บอกว่าขอน้อยแล่ขออยู่ตัวน้อยแล่อย่าสนันปันเปิ้นกันไปเจ้าแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดสามารถควบคุมได้ก็จะได้บ่ต้องแย่งให้การต่างคนก็ต่างอยู่แล้วก็ใจ บ้านร่วมกันยังมีความสุขเนาะคุณผู้ฟังเจ้าโอ้ใจบดีเนาะอ้าว และก่อนที่จะไปยังข่าวยก2เจ้านี่โลก AI สั่นสะเทือนคุณผู้ฟังเจ้าเปิ้นบอกว่าหลายประเทศเนี่ยเริ่มแบนกล็อกน่าจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ว่านำไปใช้ในเรื่องที่มันบ่ถูกบ่เถือนั่นก็คือเอาไปใช้สร้าง deepfake โปเสรีไม่ยิงเปิ้นใส่ชุด หูปห้างมาเหมาะก็เอาเปิ้นไปแปลงว่าเปิ้นใส่ชุดบิกินี่แบบโปโปกันไปเนี่ยเนาะเจ้า รัฐบาลมาเลเซียและก็อินโดนีเซียนะเจ้าสร้างแห่งสั่นสะเทือนในวงการเทคโนโลยีโลกเลยหลังประกาศสั่งบล็อกการเข้าถึงของ Grok ซึ่งเป็นแชทบอทปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ของอีลอน มัสก์บนแพลตฟอร์ม X นะเจ้ากลายเป็น2ประเทศแรกของโลกเลยที่ดำเนินการเรื่องนี้ยังเป็นทางการและก็สาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากการแปลว่าไอ้ Grok เนี่ยถูกนำไปใช้ บ่ได้ใช้ในทิศทางที่เป็นประโยชน์หรือพัฒนาแต่ว่ามันเอาไปใช้เป็นการตัดต่อภาพลามกอนาจารหรือว่า deepfake คุณผู้ฟังเจ้าที่มีเนื้อหาทางเพศแบบโจ่งแจ้งแล้วก็ทีนี้เนี่ย มีการเอาใบหน้าของคนแต่เอาไปใส่ในภาพโป๊เปื่อยแต่ว่าไม่ได้รับความยินยอมอันนี้มันจะต้องแบบกฎหมายแห้งๆแล้วเจ้าทีนี้ทางการมาเลเซียในโดยคณะกรรมการสื่อสารแล้วก็มัลติมีเดียเปิ้นก็ระบุว่าก่อนหน้านี้นะเจ้าเปิ้นได้ส่งหนังสือเตือนไปยังแพลตฟอร์ม X เมื่อต้นปีมาละเพื่อขอเพิ่มมาตรการควบคุมหลังจากประกาศใช้งานของ Grok เนี่ยในลักษณะอันตรายแบบ เนี่ยแล้วเนี่ยแหมอยู่หั่นอีนะคุณผู้ฟังเจ้าแพลตฟอร์มก็ยังบ่สามารถจะจัดการเรื่องของความเสี่ยงเชิงโครงสร้างของระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือแก้นะแต่มันแก้บ่แต่เตื้ออีนะเนาะก็ยังจะต้องเปิ้งปะนะเจ้าการใช้งานแบบกดรายงานกดรายงานนะเจ้าแต่รัฐบาลก็เลยตัดสินใจว่าบล็อกปอหยางบ่ต้องให้เข้าประเทศเป็น2ประเทศแรกของโลกกันเลยเจ้ามาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปและก็การใช้งานของสิ่งนี้จุ้งเจ้าว่าหลายคนได้ฟังอยู่เนี่ยฮู้จักนักและจงด้วยซ้ำนี่จุ้งถ้าบ่หันข่าวได้บ่ฮู้จักละเจ้าในเรื่องนี้ AI ตัวปอบตันบ่เดี๋ยวนี้เนาะคุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้พอกอยลูกหลานต่างเต้าของเรากับการเข้าใจงานดังกล่าวใจเพื่อสร้างสรรค์มันเกิดประโยชน์คุณผู้ฟังเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าใจแล้วมันบ่ใครท่ามันก็จะต้องแบบ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าบ่อย่างอันมันจะหนักไปนักละนี่เนาะเจ้าเอ้าเข้าสู่ข่าวยกสองเจ้าตักเอิ้นน้องแก้วตากันตัวเนาะสวัสดีเจ้าปีจงจ้าสวัสดีน้องแก้วตากันตัวนะเจ้า หวังว่าจะสบายดีนะส่งกำลังใจส่งความห่วงใยนะเจ้ามาและในช่วงนี้ขอบคุณเจ้าสปาข่าวกันเลยในวันนี้ติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใบตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือ www.chiangmainews.co.th นะเจ้าขอบคุณสำหรับ โตโยต้าเชียงใหม่กันตัวนะเจ้าอยู่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลและยังจะมีสาขาสี่แยกซุปเปอร์ไฮเวย์สาขาฟางจอมตองสันปะตองแล้วก็สาขาละปูนเจ้ารถใหม่ป้ายแดงหลายรุ่นบอกว่าจะเป็นกระบะเก๋งหรือว่า SUV ไปแยงกอยสัมผัสจับต้องนะเจ้าทดลองขับแล้วก็ตัดสินใจซื้อรถใหม่ป้ายแดงสำหรับครอบครัวได้ส่วนท่านใดที่ขับโตโยต้าอยู่แล้วบ่ได้ลืมนำรถไปกวดเช็คซ่อมสร้างนะเจ้าในกู้ไมล์ของการที่เราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้รถเราจะได้มีสมรรถนะในการปาเฮาไปยังในแต่ละพื้นที่สู่จุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่เจ้าอ้าว5 นาทีส่งตาย ข่าวสารบริการเจ้าเข้าไปยังห้องข่าวสมาคมสักคำหนึ่งเจ้าเผื่อว่ามีข่าวประกาศแจ้งเอิญเนาะแต่เน้นย้ำนะเจ้าบดีลืมเลยสำหรับนาวัดปางเติมเฮาปากัน1 มีนาคมนะเจ้าจะมีการทอดผ้าป่าเนาะแล้วก็มีมหรสพกันแหมนักหนาผ้าป้านนะเจ้าแต่ในระหว่างห้านนะเจ้าในระหว่างนี้สามารถมาหอมซองทำบุญกันได้ที่ทำการสมาคมพิกัดแยกหนองหอยนะเจ้ากะว่าทุกท่านจะแจ้งเอิญไปตังฮ่วมบุญที่วัดปางเติมกันได้เลยก็มามีปัญหานะเจ้าและนอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้าเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์เจ้ากวมวันวาเลนไทน์ปอดีเอาเดี๋ยวน้องขึ้นอินโฟกราฟิกขึ้นเนาะสำหรับ กับสมาคมกู้ภัยร่วมใจละปูนนะจ๊ะเอามาแล้วอินโฟเนาะอุทิศส่วนกุศลให้กันกับผู้เสียชีวิตศพผู้ยากไร้ศพไร้ญาติสัมภเวสีทำบุญลงศพผ้าห่อศพนะเจ้าอย่างน้อยแล้วเราจะได้ส่งเปิ้ลนะเจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีส่งเปิ้ลในวาระสุดท้ายของชีวิตนะเจ้าณพิกัดวัดมหาวันตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดละปูนโดร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีสมาคมกู้ภัยร่วมใจละปูนนะเจ้า 854 083 19 นะเจ้า น้องก้ามปูบอกว่าอรุณสวัสดิ์ยามเจ้าปีอันแล้ววันนี้ขวายแล้วนะ <laughs> อยู่แต่แม่โจ้เนี่ยเนาะแล้วก็แม่โจ้นี่มี งานกีฬาตื่นเต้นหันรถทัวร์จุฬาลงกรณ์สีชมพูฟรุ้งฟริ้งนี่อันนี้รายงานข่าวมาสดๆในพิกัดพื้นที่กันตัวนะเจ้าอ้าวแม่นละน่าจะมีกิจกรรมกันใน มหาวิทยาลัยเนาะเจ้าเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้าและ4 นาทีส่งท้ายปามาแอลพอความนะฮักของหมาจรจัดวัดแม่หยวกเนอเจ้า ตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่300 กว่าตัวป๊อดโทแม่เป็นเจ้าบ่ได้ว่าตัวเล่นๆ <laughs> ตัวตุ้ยอุดปุดอัดปัดเจ้านั่นก็คือ ภาพบรรยากาศที่วัดแม่หยวกเจ้าที่วัดนี้ก็มีหมาจรจัดแล้วก็หมาที่เปิ้นแบบเอามาสะไว้ฝากไว้ก่อนแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปเลี้ยงแต่เอาเข้าประเด็นมี300ตัวแล้วเจ้ามีตึงหมาพันตัวน้อยตัวใหญ่แล้วก็ วัดจะต้องทำการพอกอยให้เข้าให้น้ำกันนะเจ้าที่พักอาศัยเนาะไปพอกอยเรื่องของสุขภาพของหมาตึงหมดตึงมวลแล้วก็ยังคงหมาที่ถูกเอามาสะไว้นักหนาป่าปานแน่นอนเจ้ากันถ้า ปอใจจะเลี้ยงเนาะเราจะต้องพอเปิ้นจนถึงกว่าวาระสุดท้ายของชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าเรากึดใจแล้วว่าเลี้ยงบรรลุแน่นอนเอาตัวเก่าให้เปิ้นก่อนเลยนะเจ้าบ่ต้องเอาเปิ้นมาเป็นภาระแล้วเนาะจงตึงมื้อตึงวันนี้แมวมีอยู่ตัวคุณผู้ฟังเจ้าอันนี้หนีมาอยู่นะบ่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะคุณผู้ฟังเจ้าแต่ทางนี้เขากอดเนาะอยากให้เปิ้นได้อยู่แบบคืออยู่ดีกินดีที่สุดกันถ้าเลี้ยงบ่กุ้มก็บ่ต้องแบบออมปอกออมปล่อยเปิ้นตั้งแต่แรกนะเจ้าอันบ่อันก่อนเนี่ยตังวัดก็เลยจะต้องแบบรับผิดชอบแหมอ้าวสำหรับท่านใดที่จะฮอมบุญนะเจ้าก็สามารถไปกันได้เลยเนอะคุณผู้ฟังเจ้านอกเหนือจากที่เขาจะ ทำมงทำมันเห็นเนาะคุณผู้ฟังมันจะได้แบบแพร่กระจายแบบเกิดลูกเกิดเต้ามาแหมนักๆอันนี้ก็ส่งไปยังทุกท่านทุกคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันตัวโอ้บักกุ้มแล้วสำหรับช่วงนี้หมายว่าจะปาไปโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่37จำหน่ายผัก ปลอดสารพิษกันตัว <laughs> ถ้าตันเดี๋ยววันพรุ่งจะมาเอิ้นให้มารอบนะเจ้าแต่ว่าวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วแต่เจ้า คุณภูมินมากวมส่งท้ายบดีเนอร์พร้อมคำคมเป็นคนดีความดีไม่มีวันจืดจางอยู่ในที่มืดก็สว่างอยู่ในที่รกร้างก็เด่นอยู่กลางแดดร้อนก็เย็นอยู่ที่ไม่มีใครเห็นก็ยังเป็นคนดีไว้สาขอบคุณนักๆเลยเจ้าสวัสดีคุณภูมินกันตวยนะเจ้าแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรอบห้องกันตวยนะเดี๋ยววันพุธว่าไงจงมาใหม่ว่ามีไลฟ์เนอร์แต่ว่ายังคงมีข่าวสารให้ได้ติดตามรับฟังกันอยู่ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการผู้อำนวยการสถานีทุกท่านร่วมลิงก์สัญญาณ คุณผู้ฟังกับ2ช่องทางการติดตามรับชมรับฟังนะเจ้าหน้าปัดวิทยุและการไลฟ์กันตัวนอ พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวิริศกุลจงจาปุชยาพร้อมน้องทีมงานร่ำลาสวัสดีเจ้า
จากสวรรค์ เติมความฝัน